สองกระบอกนี้รวมกัน โอ้ยกลายเป็นปืนลูกโม่สีเขียวอุ้ยอยู่ซ้ายๆหน่อยเพื่อนจะได้ยิงโดนแบบสองกระสุนปืนพกสองกระบอกรวมกัน ทอมสันอย่างที่เราคิดโดนแบบกระจุย เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Dino Gun Madness วิวัฒนาการไดโนเสาร์ติดอาวุธปืนนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นไดโนเสาร์ชนิดต่างๆที่มีการติดตั้งอาวุธไว้ข้างลำตัวเราจะต้องทำการค่อยๆวิ่งยิงปืนและก็เก็บเงินเพื่อพัฒนาปืนของเรานั้นให้มีความทันสมัยและก็แข็งแกร่งมากขึ้นเดี๋ยวเราจะได้ใช้ไดโนเสาร์นี่หลากหลายชนิดกันเลยทีเดียวนะเริ่มมานะครับผมให้เราทำการซื้อปืนกันก่อนนี่แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งแล้วก็สองกระบอกนี้รวมกัน โอ้ยกลายเป็นปืนลูกโม่สีเขียวไปเลยเพื่อนเจ้าทีเล็กกับปืนลูกโม่ อืมตอนนี้เก็บกล่องกระสุนโอ้ยรู้สึกว่ากระสุนนี่ยิงได้ไกลสุดๆไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่ม fire rate กันนิดหนึ่งปั๊บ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 ดูสิ เฮ้ยยิงเร็วขึ้น โอ้โหแล้วก็เก็บห้าปีครับผมตอนนี้นี่ปืนยังไม่วิวัฒนาการเอาเป็นแบบว่าลบ damage แบบนี้ดีกว่าเพื่อนโอ้โห ลบไปนิดหนึ่งเฮ้ย เฮ้ยยิงแทบไม่เข้า ยังไงเอ่ยเฮือจากทีเล็กกำลังจะเป็นเจ้าสไปโนซอรัสคราวนี้นี่ยิงกระสุนแล้วก็เดี๋ยวเราทำการนี่ fire rate เอาให้แบบอืมเอาให้หมด อือได้อยู่จากลบกลายเป็นบวกครับผม เฮ้ยแล้วก็ตอนนี้นี่เดี๋ยวเรามาเพิ่ม damage ด้านซ้ายครับผม มาบวกอายุปืนไปห้าปี นี่ยังโหดอุ้ยเพิ่มระยะการยิง เดี๋ยวเราก็จะยิงจากทางด้านซ้ายแบบนี้แล้วกันนะ เอาละอุ้ยอยู่ซ้ายๆหน่อยเพื่อนจะได้ยิงโดนแบบสองกระสุนโอ้โหได้เงิน ได้เงินพอมาซื้อปืนใหม่ได้มาแค่กระบอกเดียวมาเลยจ้า ยิงเข้าไปปิ้ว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  ด้านหน้าอืมเพิ่ม fire rate อย่าลืมเก็บเงินบนพื้นด้วยนะปั๊บปราบ แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นเพิ่มระยะการยิงงั้นตอนนี้ ยิงตรงกลางโอ้โห กระสุนออกข้างหมดถึงเวลาการเปลี่ยนปืนนะผมนี่ปืนลูกโม่เขียวสองอันรวมกัน หุยเจ้าทีเล็กติดปืนลูกซองไปเลยเพื่อนคราวนี้อย่างโหด ค่อยๆเพิ่มปีตรงนี้บวกมาสี่ปีระยะการยิงก็เพิ่มขึ้นหนึ่งปืนลูกซองนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ตอนนี้บรรจุกระสุน อืมเก็บสิบปีได้ไหมเอ่ยแม่ดูเหมือนยังไม่ถึงอุ๊ยได้ด้วย โอ้โหกลายเป็นปืนอะไรวะเนี่ย อุ้ยปืนแบบโอ้ย ยิงรัวอีกโอ้โห ปราปับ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 แบบนี้นี่ได้เวลาการเก็บเงิน อุ้ยอุ้ย ฉันกำลังแบบว่าจะร่ำรวยอือหือพอแล้วเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเจ็ดร้อยสามสิบมาปืนอย่างพี่อ่ะปราบปราบลูกซองสองกระบอกรวมไปเลยจ้า ว้ายกลายเป็นเหมือนกับปืนกล็อกยิงแบบ semi-auto ใช่ไหมเอ่ย เอาละสำหรับคราวนี้ เพิ่ม fire rate ละกัน นี่ปิ้ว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 แล้วถ้าคราวนี้เราเปลี่ยนปีขึ้นไปอีกจะกลายเป็นอะไรเอ่ย แม่กระสุนเท่านี้ก็พอจะเลื่อนขั้นสิบปีกันเลยทีเดียวกลายเป็นปืนทอมสัน อู้ยอดเยี่ยมออยู่ด้านขวาตรงนี้ละกัน แล้วก็ยิงไปเลยไข่สองฟอง โอ้โห ได้เจ้าสไปโนซอรัสโอ้โห รู้สึกว่าปืนกระบอกเล็กลงไปเลยนะเจ้าตัวนี้ควรจะมีปืนที่ดูเท่กว่านี้เอาเท่านี้ไปก่อนละกันมาเลยเพื่อนเจ้าสไปโนซอรัสโอ้ยังสวยเลยจ้า ปิ้วปิ้วปิ้วเพิ่ม fire rate อืมไม่น่าไหว เอาเป็นตรงนี้ละกัน เพิ่มระยะการยิงเข้าไปอีกเพียบปิ้ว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  แล้วก็ตอนนี้เพิ่มระยะการยิงด้านหน้าเข้าไปอีก อุ้ยด้านหน้านี่โอ้เหมือนจะเพิ่มได้หลายปีกันเลยทีเดียว ไหนดูสิ เฮ้ยเป็นร้อยปีโอ้โห เฮ้ยปืนโหดเกินแล้วก็ถ้าเรานี่ยิงแบบด้านนี้ไปเรื่อยๆเราจะไปถึงปืนสุดท้ายตรงนู้นหรือเปล่าเอ่ย ไม่น่าจะถึงเพราะว่า damage ยังไม่แรงตัวต่อไปเหมือนจะเป็นเจ้าสเตโกซอรัสฟราบฟราบอุ๊ยยังเปลี่ยนปืนไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มไปก่อนเจ้าสไปโนเอาละเพื่อนปิ้ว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  นี่ระยะการยิงที่เพิ่มขึ้น อย่าลืมเก็บกระสุนให้มากๆกันด้วยนะ คราวนี้จะบวกปีด้านหน้าไปถึงยี่สิบห้าปีกันเลยทีเดียว อู้ท่าทางจะเอาเรื่องอยู่โอ้โห ปืนทอมสันมาก่อน แล้วก็เพิ่ม fire rate สี่สิบปิ้ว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  นี่เป็นปืนนี้ที่ยิงได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงครับผม เน้นการเก็บเงินไปก่อน อืมไหวไหมเพื่อน เฮ้ยโอ้โห ห้าร้อยก็น่าจะได้ปืนใหม่อยู่นะฟาบฟราบฟราบปืนพกสองกระบอกรวมกัน ทอมสันอย่างที่เราคิดคราวนี้นี่เราก็จะ แม่ได้ปืนใหม่เพิ่มเติมถ้าเราเพิ่มปีเข้าไปนะ เหมือนจะเป็นปืนยูซี่หรืออะไรสักอย่าง นี่อุ้ยมีศัตรูให้ยิงด้วยอืมตายไปก่อน แล้วก็บวกระยะโอ้โหรู้สึกว่าเพิ่มช้าเหลือเกินระยะเพิ่มประมาณเกือบยี่สิบ นี่จิ้ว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  เอาละด้านหน้าตรงนู้นอุ้ย ยิงไข่แบบว่าล่วงหน้าไปเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ปืนอะไรวะเนี่ย โคตรทันสมัย <laughs> นี่แน่ นี่แน่โอ้ยอุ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 ้ยได้เงินบานอยู่ รีบรีบปลดล็อกปืนใหม่ เงินหมดอีกแล้วสำหรับคราวนี้จะมีการเปลี่ยนปืนอะไรเอ่ย อุ้ยท่าทางจะเพิ่มไปแค่ไม่กี่สิบปีนะ เอาละเพื่อน เพิ่มไปอีกสิบปี ได้ปืนทอมสัน นี่เพิ่ม fire rate ให้มันเยอะๆ อืม ให้มันมากที่สุด สองร้อยกว่า โอ้ย เน้นการเก็บเงิน ไม่เน้นการผ่านด่านตอนนี้ ชึบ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  เออ เอาเงินเยอะๆก่อน ถ้าปืนดีนี่เดี๋ยวมันก็ผ่าน ได้มาตั้ง เก้าร้อย อุ้ย เรียกปืนคราวนี้ ใช้เงินเพิ่มขึ้นเยอะ ใกล้จะปลดล็อกตัวใหม่เหมือนกันเอ้ย fire rate คราวนี้ก็เพิ่มตั้งแต่ต้น น่าจะช่วยได้ดีจะโอ้ย คราวนี้รู้สึกว่าเราควรจะแม่กระเด้งหนาม เพื่อถ่วงเวลาให้เรานั้นออยู่ได้นานที่สุด เดี๋ยวผม อุ้ยกระเด้งหนาม นี่กระเด้ง แล้วก็เพิ่มสิบปี อุ้ย ระยะแบบเพิ่มมากสุดๆแต่ว่า fire rate น่าจะสำคัญกว่านั้นนี่เนี่ย โอ้โห ผ่านได้ค่อนข้างจะน้อย ไม่ ปลดล็อกเจ้าสเตโกซอรัส นี่ เจ้าสเตโกซอรัสกับปืนทอมสัน นี่ต้องมาบวกระยะตรงนี้ไปก่อน สิบสอง โอเค แล้วก็กระเด้ง อุ้ย เก็บกระสุนได้ไม่ครบให้ตายเถอะ แต่ก็น่าจะเพิ่มปีได้เยอะอยู่นะ บวกไปอีกสิบปีครับผม ไม่กลายเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็โคตรโหด อย่า จิ้ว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  ลองแบบว่าเข้าไปลึกๆ นี่ คราวนี้น่าจะผ่านไปได้ค่อนข้าง ลึกเลยนะเนี่ยดูสิ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ต้องยิงเป็นสองร้อยเลยเหรอ ท่าทางจะยากเกิน ไม่ไหวครับผม อุ้ย เจ้านี่ไดโนเสาร์ขโมยไข่ น่าสนใจจริงๆ เล่นต่อเล่นต่อ แม่เน้น fire rate fire rate สำคัญที่สุด นี่เก็บ fire rate แล้วก็เพิ่ม fire rate กันต่ออีก นี่เราจะต้องยิงให้รวดเร็วมากกว่านี้ โอ้ ครั้งนี้ดูเหมือนจะบวก อุ๊ย damage โคตรเยอะ โอ้โหกะให้เราผ่านอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูสิ หืม โดนแบบกระจุย <laughs> เฮ้ย บวก damage ได้ตั้งเพียบ ดูเงินดูเงิน โอ้ ให้เงินเราแบบมากมายสุดๆ สี่หมื่นหกพัน นี่ ปลดล็อกปืนใหม่แล้วจ้า แล้วแล้วเกมก็ได้ค้าง <laughs> เงินที่เราได้จำนวนมากมาย อืม อยากจะเห็นปืนใหม่พอดี ฟราฟฟราฟทอมสัน วิวัฒนาการ ยูซี่ เงินยังเยอะอยู่ แล้วก็อัปเกรดกันต่อครับผม เจ้าสเตโกซอรัสกับปืนยูซี่ อืมใช้ได้ครับผม แล้วก็คราวนี้แม่จะเก็บเงินได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวต้องมารอลุ้นแม่แต่เสียดายเมื่อกี้มันค้างเราก็เลยอดเห็นปืนใหม่ที่เราได้กันเลยอุ้ย นี่มันโอ้ย เป็นปืนแบบว่าร้อยหนึ่งพันนัด โอ้ยิงกระจายปืนเก็ตลิงเหือดูปืนใหม่กันเถอะยูซี่สองกระบอกรวมกัน โอ้โหเหมือนจะเป็นปืนกล ลองใช้ปืนนี้ดูก่อนว้าปืนนี้ในด่านก็ดูเท่อยู่นะเนี่ยเพิ่มปีเข้าไปประมาณห้าสิบปีครับผม โอ้ อุ้ยรู้สึกว่าแม่สองกระบอกนี้ค่อนข้างจะห่างกันด้านหน้าตรงนู้นเหมือนจะบวกเข้าไปอีกได้ยี่สิบปีครับผม เออลองดูสิ เฮ้ยฟรืบไม่มีการเพิ่ม หรือว่าปืนนี้จะเป็นปืนสุดท้าย แม่ไม่แน่เหมือนกันนะเฮือ ตัวใหม่มาแล้วจ้าโอ้โหไดโนเสาร์ขโมยไข่ นี่มาพร้อมกับปืนกระบอกใหม่ครับผม แม่ปืนนี้เท่สุดๆกระบอกสุดท้ายหรือเปล่าเอ่ยแล้วก็คราวนี้ถ้าอยากจะเลื่อนขั้นเราจะต้องไปถึงปี สามพัน ซึ่งก็น่าจะเป็นปืนสุดท้ายถ้าทางจะยากน่าดูเลยนะเนี่ยเพิ่ม damage เข้าไปเยอะๆให้มันเพียบๆโอ้โห damage เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด เฮ้ย ผ่านด่านสบายหรือเปล่าผ่านได้แบบง่ายๆอยู่นะเนี่ยเฮ้ยคราวนี้เราเน้นแม่ยิงจุดเดียวละกัน เดี๋ยวจะไม่ผ่านนะผม โอ้โห damage ไม่ถึง damage ไม่พอ skin ใหม่ไม่น่าจะมีแล้วนะและตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นโอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะอืมสนุกสนานกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกสนุกมาแนะนำคราวหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ